น้องคิดถึงหมาม้าไหมคะ ตัวเล็กคิดถึงหมาม้าไหมปีสอง มามากินข้าวลูก มากินข้าวกินข้าว มามามาคิดถึงม้าไหมคะ มาลูกมา Merry Christmas นะคะ Merry Christmas นะ โอ้ให้มีความสุขสุขภาพแข็งแรงทั้งแม่ทั้งลูกนะ สุขสันต์วันคริสต์มาสลูกอ่ะ กินเลยค่ะ กินเลยลูก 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 ตัวเล็กปีสองคนท้อง หมอม้าเก็บห้องให้สะอาดแล้วนะคะ แล้วนี่น้ำหมอม้าเปลี่ยนให้ใหม่ละสะอาดละ อาหารเต็มๆนะคะ อ่า ของเล่นอยู่นั่น ห้องสะอาดหมดแล้วค่ะเพื่อนๆ เก็บ สะอาดแล้วก็ล้างพื้นกวาดเอาไว้หมดแล้ว คราวนี้เดี๋ยวขนมให้น้องกิน วันนี้หมอม้าให้กินในนี่ด้วยนมอัดเม็ดกินป่ะคะ เนี่ยกินป่ะ ของโปรดใคร ของโปรดคนท้องใช่ไหม เออ ของโปรดหนูด้วยใช่ไหมอ่าอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวท้อง ตัวเล็กอ่ะ อ่ะ เดี๋ยวสิ ให้ตัวเล็กก่อน บีสอง บีสองคะ บีสองคะ บีสอง ให้บีสองก่อน อ่ะ อ่ะ ตัวเล็ก อ่ะ คนท้อง บีสองมา บีสองอ่ะ บีสองกินมาสองเม็ด อ่ะ คนท้องอ่ะ สองเม็ดเลยลูกอ่ะ ตัวเล็กอ่ะ สองเม็ด อ่ะ บีสอง อ่ะ บีสองอ่ะลูกอ่ะ บีสองอ่ะ บีสองกินไม่ทันเขา อ่ะ คนท้องอันนี้ขนมแท่งรสตับ อ่ะ ตัวเล็กอ่ะรสตับอย่างนิ่ม อ่ะ บี บีสองคะ ไปกินตรงนู้นไปลูกอ่ะ ตัวเล็กอ่ะ ตัวเล็กอ่ะ เล็กชอบตุน อ่ะคนท้องคะ คนท้องอ่ะ อ่ะ ตัวเล็กอ่ะ อ่ะ บีสองอ่ะ อ่ะ อ่า อย่างนิ่มลูก อืม หมดแล้วเหรอ ไวจัง อ่ะ ตัวเล็กคะ คนท้องคะ อ่ะ อย่างนิ่มคนละสามแท่ง อันนี้ยังกรอบอ่ะ ตัวเล็กคะ กินดีๆเดี๋ยวติดคอค่อยๆแล้วเดี๋ยวกินน้ำด้วย อ่ะ คนท้องอันนี้ยังกรอบค่ะ โอเคค่ะ อุ้ย อันนี้ของคนท้อง อ่ะ อันนี้ของตัวเล็ก อ่ะ อันนี้ของบีสอง แม่ไปแล้วนะคะ กี่โมงแล้วเดี๋ยวแม่ไปให้ข้าวเจ้าน้ำตาลก่อนหกโมงครึ่งละ เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกัน Merry Christmas ลูก แม่รักหนูนะ พระคุ้มครองลูก พระคุ้มครองนะ Merry Christmas ลูก สุขสันต์วันคริสต์มาส พระคุ้มครองตัวเล็ก Merry Christmas ลูก บีสอง Merry Christmas ลูก พระคุ้มครองนะคะ โอเค กินข้าวลูก Merry Christmas นะ สุขสันต์วันคริสต์มาสนะลูก กินข้าวลูก กินน้ำอากาศหนาวๆลูก กินเยอะๆ เดี๋ยวแม่เติมให้อีกลูก น้ำตาลกินเยอะๆ วันนี้แม่มีขนมแท่งนิ่มให้หนูด้วยนะน้ำตาล แล้วก็มีขนมแท่งกรอบๆให้ทุกตัวเลยนะ Merry Christmas นะ สุขสันต์วันคริสต์มาสนะลูก กินข้าวลูก กินเลย กินเลยลูก อ่ะนวลกินนวลกิน Merry Christmas ลูก แม่รู้ว่าหนูชอบกินอย่างนิ่ม เอ้ย ดาวหนมป่ะ Merry Christmas นะลูก เออ เออ ตาล Merry Christmas ลูก เออ สามสี Merry Christmas ลูก เออ ดาวจะกินอย่างนิ่มเหรอแม่ให้หนูสองแท่ง น้ำตาลไม่กินอย่างกรอบ น้อยมากินข้าวมา อ่า ตัวน้อยมาลูก ให้น้องกินลูก ตัวน้อยกินเลยลูก ตัวน้อยกินนะ พี่น้ำตาลอ่ะกินไปก่อน กินไปก่อน ตัวน้อยกินลูก แม่รู้ว่าหนูหิว กินเลยค่ะ ตัวน้อยกินเลยลูก หิวไหมลูก หิวไหมหิวไหม อ่ะ มากินข้าว กินข้าว น้องกี้กินข้าว อ่ะ เดี๋ยวแม่มาเก็บ กินเลยลูก กินเลย คนสวยมากินลูกแล้วแดงน้อยนะคะ แดงน้อยอยู่ไหนลูก อ่ะ คนสวยมา อ่ะ แม่วางไว้ให้ลูก อ่ะ กินเลยค่ะ Merry Christmas นะ Merry Christmas ลูก แม่มีให้แดงน้อยด้วยนะคะ เนี่ย เดี๋ยวนี้ ให้แดงน้อยกับคนสวยนะคะ คนละอันนะคะ กินเลยลูก แม่ไปแล้วลูก อ้าว แดงน้อย Merry Christmas ลูก อ่ะ แดงน้อยมากินกับแม่มา แดงน้อยกินกับแม่ค่ะ อ่ะ กินเลยลูก นี่ไงแม่เอาให้หนูด้วย แดงน้อยอ่ะ นี่ไงของแดงน้อย มากินกับแม่มาลูก ไปค่ะ Merry Christmas นะ พระคุ้มครองลูก กินเลยลูก กินเลยลูก กินเลยค่ะ กินเลยลูก เปลี่ยนน้ำให้คนสวยกับแดงน้อยแล้วจ้า คริสต์มาสนะคะ คนสวยลูกกระดิกหาง พระคุ้มครองนะลูก แม่ไปแล้วนะคะ ตาลครับ แม่ล้างให้แล้วนะ เปลี่ยนน้ำให้ใหม่ละ พุทธังสานังคฉามิ ธัมมังสานังคฉามิ สังฆังสานังคฉามิ เนี่ย น้ำสะอาดแล้วนะครับ น้ำตาล พระคุ้มครองนะลูก Merry Christmas นะคะอะดื๋ยอะดื๋ย Merry Christmas นะคะลูก ทุกตัวนะ อยู่เย็นเป็นสุขนะลูก พระคุ้มครองลูก จะกินอีกกินเลยลูก ใครไม่อิ่มกินเลยลูก อ่ะ เพิ่มเติม อ่ะ อันนี้แม่ให้สามสีก่อนจะได้ไม่แย่งน้อง อ่ะ ตัวน้อยอ่ะ ตัวน้อยแม่ให้ลูก อ่ะ ตัวน้อยแม่ให้ เอาเลยลูก เอาเลยลูก เออ ตัวน้อยชอบกินขนม กินเลยลูก กินเลย อืม อ่ะ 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 เอาลูกอ่ะ อ่ะ อังกี้อ่ะ อืม อืม กินซะลูก กินซะ กินเลยลูก กินเลยลูก กินซะ กินซะ ลูกกินเลย อืม ตัวเล็กกินเลยลูก พี่วัวกินเลยลูก ด่างไม่ให้ลูกอ่ะ อ่ะขนมเอาเปล่าแม่ให้ด่างอ่ะ เออเออเออกินซะลูกน้องกี้กินไปสองอันแล้วนะ พี่วัวไม่ให้ค่ะ อ่ะเอาเลยลูกอ่ะ ไม่ให้พี่วัวอ่ะไม่แดงอ่ะไม่ให้ ไม่ให้แม่แดงด้วยเออเดี๋ยวนะตัวเล็กเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวแม่เอาให้ตัวเล็กไม่ให้ ให้ตัวเล็กค่ะเอาเลยเอาเลยลูก สันวันคริสต์มาสนะครับน้ำตาล สามสี Merry Christmas ลูกพระคุ้มครองลูก หนาวก็ไปนอนข้างในบ้านนะหมอม้าสะบัดผ้าให้แล้วเติมน้ำให้เต็มเต็มทุกจุดแล้วนะ อืมน้ำสะอาดแล้วนะคะ แม่รักหนูลูกพระคุ้มครองลูกแม่ทำบุญทุกวันเอาบุญมาฝากน้ำตาลทุกตัวนะ อืม กินขนมกันเด็กๆ ได้กลิ่นคนท้องใช่ไหม อ่าได้กลิ่นคนท้องดมใหญ่เลยอ่า
วันนี้ได้เอาอาหาร แมว กับอาหารหมาผสมกันรสแซลมอน ให้แมว จรกินด้วยนี่ตัวนี้ก็ได้กินตัวนี้กำลังท้อง นี่ เทอย่างเยอะเลยที่กินไป กินไปเกินครึ่งแล้ว มีน้ำให้ด้วย